ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ประภาสมะพร้าวบอนไซ เหมือนเดิมครับ งวดที่แล้วต้นนี้ผมได้ อัปเดตตอนยกรากครับ ตอนนี้ยกรากได้ระยะหนึ่งแล้ว ที่ผมกรีดไว้รอบก่อนนี่ก็ได้พ่อกรีดอีกแล้วครับ สังเกตเบิ่งครับง่ายๆครับนี่ เริ่มพันสูงขึ้น ยอดบานออกบ่ได้ครับ ที่นี่ครบกำหนดผมเสียวมาแต่งโค่นนิดหน่อยแล้วก็กรีดรากด้านบน รากที่ผมยกไว้นี่ ตอนนี้ผมเปิดได้แล้วครับ เปิดตั้งโดนแล้วครับ เขาจะเริ่มแดง แดงเหมือนเขาว่าเขาแข็งเขาแก่สู่สภาพอากาศภายนอกได้แล้ว เหมือนว่าบ่ตายแล้วรอดแล้วละประมาณจังซี่แหละครับผมเนี่ย แต่รากอยู่เทิงนี้ก็มีเด้ที่หากินที่ว่าเขายังมีนี่เขาหากินเนี่ย อันนี้ผมคัดบ้านไปแล้วครับนี่ลูกเขาครับ ลูกแท้ครับ ลูกเดิมเลยครับ เนี่ย วันนี้ ตัวรัดเขาสูงขึ้น ผมจะมากรีดครับ แต่ว่าผมบ่ทันเอายังออกเพราะว่ารากเพราะว่าใบเขากำลังอุดมสมบูรณ์อยู่ ผมจะมาแต่งโคนนิดหน่อยแล้วก็ กรีดครับผม เริ่มกันเลยเนาะครับ อันที่ดำๆตรงนี้เอาออกครับ เขาเริ่มยุ่ยออกมาเองเขาแล้วเขาก็ ซอยเขาปาดออกเลยครับ พอปาดมาจะเห็นลำต้นภายในเป็นจังสีเลยครับ สีเขียวครับ แต่ตัวนี้มันผุเข้าออกครับผม มันผุ ผมพยายามสิบ่เอา ไปแตะต้องสีเขียวเขาครับที่แตะเอาแต่ที่ดำๆออกครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นสั้นๆไว้อย่างที่แล้วครับ ตัวนี้ก็ต้องเอาออกครับ เพราะว่าเขาบวมเพเยอะออกแล้วครับ แข็งมากเลยครับ เริ่มเป็นไหมแล้วครับ นี่ครับ ตัวนี้ผมก็จะเอาไม้สีเลย ตัวนี้เพราะว่าตัวนี้ผมจะเอาตัวนี้ไว้ก่อน ผมจะเอาตัวนี้ไว้ก่อน ตัวนี้ผมก็จะปาดมานี่เลยครับ แข็งครับเป็นไม้เลยครับ เป็นต้นไม้เป็นต้นมะพร้าวเขาดีคักๆนี่แหละครับ ตอนนี้ เนี่ยพอปวดมาจะเห็นที่ดำๆเขาเปื่อยแล้วเขาแห้งเขาตายแล้วครับกรีดออกเลยครับ นี่ครับ นี่คือ แตงโค่นไว้ระดับหนึ่งครับ บาดนี้ผมจะมากรีดยอดที่ว่ารัดอยู่เปิดออกครับ เห็นจังสีได้ครับมือครับ ประคองครับ ประคองแบบนี้ กรีดลำกรีดยาวเลยครับ กรีดดีเลยครับนี่ครับ พอกรีดปุ๊บที่เห็นเลยเขาจะ ดันออกเองเขาเลย รอแต่เขาเอามีดแค่ปลายเขาออกครับ ตัวนี้ก็บังครับบังอยู่นี่ครับดัดน้อยๆได้ครับนี่ดัดได้ครับแต่ว่าต้องจับโค่นไว้ครับ ดัดได้ครับ เพื่อง่ายต่อการกรีดครับนี่เลยครับ ได้ซ้ำนี่ครับ จับหลอกมาเลยครับ นี่ ถ้ามันใหญ่เท่ากับแบ่งครึ่งครับแบ่งครึ่งเอาไปสองทางครับ เอามีดแบ่งครึ่งได้ เอาไปสองทางเขาจะดึงออกได้ข้างทางเดียว นี่ครับ พอดึงออกมาแล้วตัดได้ก็ตัดครับ แต่ว่าระวังให้มากที่สุดเลยด้านในครับตัดได้ตัดครับตอนนี้ผมตัดออกมาแล้วครับ ที่จริงสมควรจะบานแล้วเมื่อกี้มัน หุ่มไว้หอนี้ครับนี่ ผมกรีดลงมา บานนี้มันก็สิบ่สูงขึ้นไปมันก็สิบานออกด้านข้างครับ ไอ้ที่คลิปที่แล้วผลไอ้ที่ว่าผมว่าบ่อยากให้เหลาก้านเพราะมันไหนผลเสียมันสิเป็นแบบนี้ครับถ้าเหลาก้าน ถ้าเหลาแล้วปุ๊บบาดแผลหายไปเนี่ยจะทิ้งร่องรอยไว้จังซี่ครับ จะทิ้งร่องรอยไว้จังซี่ ก็เลยบ่อยากให้เหลาครับเอาแค่กรีดได้ครับบ่อยากให้เหลา บ่จำเป็นบ่อยากให้เหลาบ่เหลาเลยครับเพราะว่ามันคันเป็นไปได้นะคันบ่เกะกะครับ จังที่ก็ต้องเปิดให้เขาครับ ตัดตามเลยครับเหลือนิดน้อยบ่เป็นหยัง แต่หลีกเลี่ยงอย่าให้โดนได้เป็นขาดครับอันตรายมากเลย ใบยิ่งเยอะขึ้นแต่ก็สวยงามแต่ก็เฮ็ดยากขึ้นครับ นี่ครับ ไปถือก็บ่ตายถึงน้อยนึงก็บ่ตายแต่ว่าสิทิ้งร่องรอยบาดแผลไว้เป็นสีดำไว้ครับเป็นสีดำไว้ คืออย่างสีเลยเป็นสีดำไว้ครับ ผมก็จะบ่เหลาอีกดอกปล่อยไว้ นี่ผลของการยกลากโอเคแล้วผมจะเอาไว้อย่างสีละแต่ถ้ามันยาวปุ๊บผมจะมาเบิ่งด้านล่างว่าหากโคปุ๊บ ผมก็สิเปลี่ยนกระถางเลยครับ เอากระถางให้สูงขึ้น อันนี้กระถางผมเลี้ยงไว้สำรองไว้ซื้อครับในเมื่อสำเร็จเรียบร้อยผมสิเปลี่ยนกระถางใหม่ครับ นี่แหละครับสำหรับไอ้ยกลากไปที่แล้วแล้วก็มาขีดอีกรอบครับหลังจากยกลากครับ จังได้ก็ ฝากให้เด้อครับเพื่อนๆ เขามาเบิ่งมาชมแล้วก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับช่อง ประภาสมะพร้าวบอนไซครับผม ครับขอบคุณครับที่มาชมครับสวัสดีครับ